สวัสดีค่ะ วันนี้นินจะพาทุกคนมาทำครีมสำหรับทำขนมเบื้องนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่าย ครีมตั้งยอดไว และไม่คืนตัวด้วยค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเทไข่ขาวนะคะ 4 ฟองค่ะ จากนั้นตีด้วยตะกร้อมือ ใช้ระดับความแรงสูงสุด ตีจนไข่ขาวขึ้นฟูเป็นฟองเล็กๆ ตีไปเรื่อยๆจนขึ้นฟองเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆแล้วนะคะ เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเราค่อยเติมเกลือลงไปนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แบ่งใส่เป็น2รอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมออฟทาร์ท่านะคะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลา แล้วทำการตีต่อเลยค่ะ ตีให้ทุกอย่างเข้ากันจนเนื้อเนียนละเอียดดีนะคะ พอตีไปสักพักนะคะ เนื้อครีมเราเริ่มเนียนค่ะ แล้วเราค่อยเติมน้ำตาลมะพร้าวส่วนที่เหลือลงไปได้เลย ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตีต่อค่ะ ใช้ความเร็วสูงสุดเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อครีมของเรานะคะ เนียนแล้วก็ขึ้นรอยเป็นรอยตะกร้อนะคะ อย่างนี้นะคะ ครีมเรายังไม่ค่อยตั้งนะคะ เดี๋ยวตีต่ออีกสักพักค่ะ ตีเลยค่ะ แบบนี้ตั้งใช้ได้แล้วนะคะ มาเช็คเลยค่ะว่าครีมของเราแข็งตัวแล้ว และจะคืนรูปหรือเปล่า หากคว่ำแล้วไม่ร่วงนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะแบบนี้เลยค่ะ คว่ำยังไงเนื้อครีมของเราก็จะไม่ร่วงหล่นนะคะ แบบนี้ว่าถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ทั้งวันเลยค่ะ เนื้อครีมจะไม่ยุบตัวนะคะ จะคงตัวแบบนี้อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ